รู้สึกครับ3 ล้านบาทกับน้อง
ก็ ยินดีอย่างมากครับ เพราะว่ามันเป็น แชมป์แรกของสโมสรเราด้วยนะครับพวกเราตั้งใจทำกันนะครับตั้งแต่ช่วง pre-season มา in season แล้วก็จนถึงวันนี้นะครับ ก็ผมว่าดีใจมากๆที่เราสามารถคว้าแชมป์แรกให้กับสโมสรเราได้
ๆผลงานต้องถือว่ามาโดดเด่นมากเลยปีนี้โค้ชทำยังไงกับกลุ่มเด็กพวกนี้
จริงๆเรามีโครงเรายึดโครงนี้ไว้ตั้งแต่ เรามีโครงนี้ประมาณ3 ปีละ3 ฤดูกาลครับ
อืม
แล้วก็
อืม
จริงๆก็ก่อนหน้านี้เราก็หนีตกชั้น แล้วก็เพิ่งมาปรับมาจูนกันได้เมื่อฤดูกาลก่อนในที่เราเล่นโซนกรุงเทพครับ แล้วก็พอมาปีนี้ผมคิดว่าทุกคนอยู่ในช่วงที่
อืม
มันมองตากันรู้ใจแล้วครับ
อื
มันก็เลยทำให้ทีมมันมาถึงจุดนี้ได้
ม มองไปถึงแชมเปี้ยนลีกยังไงครับเจอสงขลาด้วย
จริงๆแชมเปี้ยนลีกผม ด้วยนโยบายของผู้ใหญ่นะครับ คืออยากให้เด็กเด็กได้ไปในลีกที่มันสูงกว่า ก็คือให้เป็นเวทีของน้องๆนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็ไม่ได้ให้มองเราเป็นไม้ประดับ เพราะว่าเราจะทำเต็มที่ในทุกๆแมตช์อยู่แล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าน้องเล่นในสถานการณ์ที่มันไม่กดดันนะครับ
อืม
น้องๆจะทำได้ดีมากๆใช่ครับ
เจอสงขลายัง เรียกว่าสบายนะ เอาจริง
ไม่ผมว่าไม่สบาย เพราะว่าสงขลาเป็นทีมเป็นแชมป์ใต้ด้วย แล้วก็สงขลาเป็นทีมที่มีเกมรับค่อนข้างที่จะดีเลยครับมันทำให้เราอึดอัดในการเล่นครับใช่ครับ
ๆใช่ เออ เออวันนี้ก็มองว่าสูสีแหละ
ก็จริงๆก็สูง
เออโอเค
ครับ
เกมต่อไปเป็นยังไงครับต้องเข้าแชมเปี้ยนลีกแล้ว
ก็ตามเป้านะครับที่ว่าทำให้ดีที่สุดในทุกๆแมตช์แล้วก็ จิตใจในใจก็อยากให้น้องๆในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนี้ครับ ก็ ปีหน้าจะได้ขึ้นไปเล่นทีหนึ่งทีสองสักคนสองคนก็ดี
เด็กมหาลัยประมาณกี่ตัวครับ
จริงๆเด็กมหาลัยมันก็โครงมันไป60%นะครับ แล้วก็แต่ทั้งหมด 90%
อืม
คือรุ่นพี่ที่จบไปแล้วก็คือเรียกืก็คือทุกคนคือธนบุรีเกือบหมดเลย
อ ม
ยกเว้นต่างชาติ
โอเค
ใช่ครับ
อยากฝากอะไรกับแฟนบอลครับวันนี้เยอะมากเลย
ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่ ตามมาเชียร์กันครับ จากเพชรเกษม110หรือว่าในย่านเพชรเกษมก็ดีนะครับ ก็พวกเราทำได้แล้วนะครับ พวกเราเอาถ้วยนะครับ กลับไปเพชรเกษม110ได้แล้วครับ ขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ